ผมชื่อนากามูระเทรุอากิ ฤดูใบไม้ผลินี้กลับมาที่โอกินาวา ผมมีคนที่ชอบอยู่
อืม
อะ คุณเกียน
อืม
ท่าทางแปลกๆแฮะ ใครน่ะ
อ๋อ พี่นาเขาชอบคุณลุงนะคะ
เฮ้
ใครนี่ นาซีดเบอร์นั่น กินปลาหมายไง
อ๋อ เทรุ ตอนนี้นายน่ะอยู่ในช่วงเวลาสุดพิเศษของโอกินาวาเลยล่ะ
นี่ ขอโทษที่รอนะ
พวกเรามาแล้ว
นกไม้ผีเบา
หว่าปลื้อปีเบา
เดี๋ยวเธอคะนะพูดที่เทรุเข้าใจด้วยสิ
เป็นห่วงทะเลเหรอ นายเนี่ยพูดอะไรน่ารักดีนะ
เดี๋ยวรอบหน้าฉันบอกแหล่งหาปลาให้เอง
ถึงไม่ชอบอุชินะถามก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยๆก็ไม่อยากให้เกลียดโอกินาวาไปทั้งแบบนี้นะ
ไงนะ
โอ
Okitsura
เพิ่งเคยมาเหรอคะ
ครับ บินมาเมื่อเช้านี้
มาทำอะไรในที่แบบนี้งั้นเหรอคะ
ว่าไงดีล่ะ ผมไม่เคยเห็นทะเลมาก่อนนะครับ ก็เลยอยากลองมาดู